เอามากี่ตัวครับเนี่ย
ตุ๊กแกมา5 ตัวครับ
ในตู้3ตัวแต่ในตู้นี่คือต้องบอกก่อนว่ายังไม่ถูกฝึกมาก่อนใช่ไหมครับนายโยงแปลว่าธรรมชาติของตุ๊กแกก็คือจะดุร้าย
โอ้ดุมากเลยทั้งดุทั้งเข้าร้าย
อะไร บอกได้เลยมันเป็นสัตว์ที่เห็นแล้ว มันเป็นตุ๊กแกเหรอ
ใช่ครับ
เพราะทำไมเห็นแล้วรู้สึกว่า โอ้
ตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ
ตัวผู้ตัวเมียเหรอฮะนี่เป็นตัวผู้ฮะ
ถ้าตัวเมียจะเห็นหาง
หัวใหญ่นะตัวใหญ่
ครับ
ถ้าตัวเมียหัวจะเล็กหัวจะออกยาวหน่อย
ฮะโอ้แสดงว่าก้าวนี่คือตัวผู้สิ
ถูกต้องครับ
นายโยงเข้าตู้เลยค่ะ
เชิญนายโยงเข้าไปอยู่ในตู้เลยครับ
แล้วลองจับตัวไม่เชื่องให้เราดูหน่อยจับอยู่ในตู้เลยค่ะไม่ต้องออกมาค่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าให้จับแล้วออกมาข้างนอก
ออกมาทำไมไม่ต้องออก
คือเอาตุ๊กแกออกมามีหวังวิ่งป่าราบกันหมดครับและก็อย่างที่คุณโย่งบอกไว้นะครับตุ๊กแกตามธรรมชาติจะมีความดุร้ายการจับตุ๊กแกมือเปล่าของคุณโย่งจึงไม่ธรรมดาครับ
ขนาดนายโย่งเขาคุ้นแล้วนะเมื่อกี้เดินเข้าไป
อ๋อ
มีเสียงด้วย
หลอกอ่ะ
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ
ขนลุก
ตุ๊กแกกัดคอ
ระหว่างที่คุณโย่งกำลังจับตุ๊กแกจู่ๆเจ้าก้าวก็งับเข้าที่ต้นคอของเขาครับทำเอาคณะกรรมการของเราผวาไปตามๆกันครับ
กัดตรงคอเป็นรอยแดงเลยเฮ้ยไม่เอา
ก้าวกัดเหรอ
ผมดู
คุณอาระวังคุณอา
ผมดูเขี้ยว
มันกัดนะ
เขี้ยวจะเป็นฟันปลา เล็กๆฮะ
มันอุบาททั้งตัวเลยนะดีตรงไหนบอกว่าสวยวะ
ฟันมันทีๆตัวดูดีๆ
นายโย่งขอถามอีกทีหนึ่งทำไมก้าวถึงกัดนายโย่งอ่ะ
อ๋อผมจะทิ่มเขาก็จะแปลก
อ๋อคือผมของนายโย่งเนี่ยไปทิ่มก้าวก้าวก็เลยกัดสวนเข้ามา
เพราะว่า
คือขอพูด
ก็
ตอนนี้ขนลุกยัน คือกลัวมากนะผมกลัวตุ๊กแกมากจริง
ดูครับดุมากเลย
ไม่บอกก็รู้ครับ
ดุมากเลย
เอาที่คอออกไหมคะ
คุณโย่งจะพิสูจน์ให้ดูครับว่าเวลาถูกตุ๊กแกงับไม่ปล่อยจะเป็นยังไงดูสิครับว่ามันกัดแน่นเลยครับทำเอาทั้งพิธีกรและคณะกรรมการของเราถึงกับต้องถอยห่างคนละทิศละทางเลยครับ
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ
โอ๊ย
โอ๊ย
ทีถ้ากัดแล้วจะให้ทำยังไงคะ
แล้วยังไง
นายโยงจับประคองตัวมัน
อย่านะเดี๋ยวมันปล่อย
ตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
อาชีพก็ car care
car care
เปิด car care เล็กๆ
แล้วเวลาเปิด car care เอาตุ๊กแกไปด้วยไหมคะ
ก็ส่วนมากเป็นบางเวลาส่วนมากจะเอาไปเที่ยวถนนคนเดิน
ถนนคนเดินด้วย
ครับ
บางคนไม่แตกตื่นนะคะ
แล้วเวลาที่
ก็มีมากฮะ
เวลาที่เอาตุ๊กแกออกไปด้วยเนี่ยคือเอาติดตัวไปแบบนี้แล้วไม่กลัวมันกระโดดใส่คนอื่นบ้างเหรอก
ระโดด เวลาเขาจะกระโดดก็จะมีท่าของเขา
อ๋อ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกกินอะไรเป็นอาหารครับ
กินอาหารมี แมงสาบ แล้วก็ ตะขาบ
เอาไอ้อะไรให้
แมงปอง
แมงเม่า
แล้วก็ประเภทแมงเม่าแล้วก็แมงหนู
ปูน
ถ้าของใครมีไว้อยู่ที่บ้านก็ทางที่ดีไม่ต้องไปจับไม่ต้องไปตีมันครับ คืออย่างน้อย เขาช่วยกำจัดพวกนี้นะฮะ
ฝึกอะไรได้บ้างคะตอนนี้เรายังไม่เห็นว่ามันฝึกอะไร
ก็ความสามารถนี้นายโยงไม่ได้ฝึก
อ๋อ
คือฝึกให้มันเชื่องอะ ให้มันเชื่องให้มันไม่กัด
ให้มันนิ่ง
มันเป็น
นี่มันก็กัดอยู่
อ๋อไอ้นี่มันปกติ
อ๋อปกติไม่กัด
โดนผมไงผมทิ่มแต่นี่มันธรรมดาอุบัติเหตุ
แล้วตัวนี้ยังไม่เชื่องมันก็เลยกัด
แล้วถ้าเป็นตัวขนาดนี้ก็ฝึกขึ้นมาแล้ว เนี่ย25 วันผ่านมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ กึ่งเชื่องกึ่งไม่เชื่อง ก็ยังอ้าปากไหม นี่อันนี้25 วัน
อ้าว นี่เอาใส่กระเป๋ามาด้วยโอ้
อันนี้เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นตัว
แสดงว่าความสามารถของนายโยงที่มาโชว์ในวันนี้ก็คือสามารถอยู่กับ
ฝึกให้มันเชื่อง
ทั้งที่เชื่องและไม่เชื่องได้
ได้
และสามารถใช้ชีวิตอยู่กับ ตุ๊กแกเหล่านี้ได้
ได้ครับ
ใช่ไหมฮะ
นายโยงตอนนี้เอามาทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยทั้งหมดนับให้ดูหน่อย
5 ตัวครับ
5 ตัว
นายโยงเอามากี่ตัวเอาคืนไปให้หมดนะ
ตุ๊กแกฮะ
ใช่
ที่บ้านของนายโยงลุงโย่งนี่ ลูกภรรยาดิกลัวตุ๊กแกไหม
ตัวเมียเลิกกันเมื่อ8 ปีก่อนตั้งแต่นายโยงเข้าวงการตุ๊กแกครับ
ก็คือ
เมียก็เลิกเลย
ก็เลยแยกทางกันเพราะตุ๊กแก
คือคนไม่ได้เลี้ยงไม่ได้รู้ บางคนก็กลัว
โอ้อย่าใช้บางคนเลยครับ
หลายคน
กลัวมาก
แล้วไม่เห็นมุมน่าเกลียดของตุ๊กแกเลย
ตรงข้ามๆกับชอบแล้วก็มันดูแล้วมันเท่ครับคือไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือน
ครับ
ก็คือรักไปแล้ว
ส่วนน้อย ครับ
นายโยงนับของนายโยงสิครบไหม5 ตัว
อยู่แน่เปล่า
ครบครับ
ตกลงครบแน่นะครับ
ครับ
ครบแน่แล้วตัวนี้อยู่ไหนแล้ว
โอ้โหแกล้งกันอย่างแรงเลยครับทำเอาน้องแพทถึงกับกระโดดตัวลอยเลยครับ
ไม่ต้องมาเลยนายโยง
นายโยงช่วยประคองคุณแพทหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวผมประคองครับ
เอาละเอาละให้ดาวได้แล้วให้ดาวได้แล้ว
น่ารักจังเลย
นี่ไอ้ตัวนี้
โอ้โหนี่แหละครับชอบแกล้งคนอื่นโดนเอาคืนบ้างครับถึงกับทำให้หมอก้องเสียอาการแบบนี้เลยครับ
เอาล่ะ
เร็วๆให้ดาวมานั่งมานั่ง
ดึงสติกันหน่อยนะครับคณะกรรมการของเราคุณผู้ชมพร้อมไหมครับ ถึงเวลาให้ดาวแล้ว คณะกรรมการของเราพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ท้าพิสูจน์ Return เชิญให้ดาวครับ
มาแล้ว1ดาว2ดาว3ดาว และ4ดาวค่ะ
อย่าปรบมือเสียงดังครับเดี๋ยวมันกระโดด นะฮะเป็นไงนายโยงดีใจไหมครับที่ได้ทั้งหมด4ดาว
ดีใจครับที่มารายการนี้ครับดีใจที่ได้ดาวด้วย
เห็นนายโยงมาวันนี้แล้วทำให้นึกถึง อาจารย์ประหยัดพงษ์ดำซึ่งเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขา งานเขียนงานจิตรกรรมฮะเป็นภาพพิมพ์ที่สวยมาก แล้วงานชิ้นที่อาจารย์ประหยัดทำบ่อยมากก็คือตุ๊กแก ผมก็เคยถามอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำว่าอาจารย์ทำไมถึงเอาตุ๊กแกทำเยอะเหลือเกิน บอกว่า อยากทำให้สิ่งที่น่ากลัวน่าเกลียดน่ากลัวนั้นเป็นสิ่งที่น่ารักงานตุ๊กแกของอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำเนี่ยจึงดูสวยดูไม่น่ากลัวเลยผมเองวันนี้เป็นวันแรกที่ได้จับตุ๊กแกและเห็นสีอย่างใกล้ชิดแล้วก็รู้สึกว่าตุ๊กแกน่าเกลียดน้อยลงสำหรับผม
ค่ะคุณแพทบ้างทำไมถึงให้ดาว
แปลกดีค่ะ เป็น แพทไม่เคยคิดที่ว่าจะมีคนแบบ เป็นแบบนายโยง เลย จริงๆค่ะนายโยงได้ดาวแล้วนายโยงเก็บลูกๆนายโยง
ตกลงเล่นมาหรือเล่นเราอ่ะ
นายโยง ขอให้รักกับตุ๊กตา ตุ๊กแก
เมื่อกี้รู้สึกลืมตัวอยู่
หมอก้องทำไมให้ดาว
ให้ประชด คือไม่มีตั้งแต่มีรายการท้าพิสูจน์ Return มาไม่มีโชว์ไหนที่ทำให้ผมใจสั่นได้ขนาดนี้
ให้ว่าความแปลก
คือแปลกไหมล่ะ โดนใจไหมไม่มีทางแต่มันแปลก ก็แปลกอะครับ มันแปลก
ครับผม ไปฟังคุณชมพู่บ้างทำไมถึงไม่ให้ดาวครับ
ถามว่าความตื่นเต้นได้สุดเลยค่ะตอนนี้ใจยังเต้นตึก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 อยู่เลยแต่ว่านี่คิดว่าจะมีอะไรโชว์ที่มากกว่านี้เพราะว่าหนูเคยเห็นโชว์ที่เอาตุ๊กแกมานอนหงายท้องแล้วก็ลูบให้มันนอนนิ่งๆหรือว่ามันจะมีเด็กน้อยที่แบบว่าเมื่อก่อนที่แบบทำให้สัตว์นอนได้ค่ะตัวจิ้งก่านอะไรอย่างเงี้ยนอนแบบนอนหงาย
อ๋อสำหรับตุ๊กแกนายโยง ยังไม่ได้ฝึกเลยฮะ
ใช่ เอานี้กลับไปฝึกอีกเผื่อว่าคราวหน้ามาจะได้มี
โอ้ยไม่มาแล้ว
เผื่อจะได้มาโชว์ให้มันแบบชัดเจนเพราะว่าหนูเคยเห็นแบบคนที่โชว์ทำได้มาแล้ววันนี้ได้ความตื่นเต้น
ครับ เอาเป็นว่าโปรแกรมหน้านายโยงจะกลับไปฝึกตุ๊กแก
ได้ค่ะ
และจะทำให้ได้
แล้วกลับมาเอามาตัวใหญ่ๆ
นายโยงจะมาวันไหนครับ
ครับตอนนี้ให้รับปากไม่ได้ฮะ
นายโยงระบุวันก่อน ผมจะได้ตามคิวนายโยง
เอาเราวันนี้นะคะทำไป 4 ดาว 8,000 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ทางโน้นเลยค่ะนายโยง
นายโยงครับ ฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้น แปลกไหมครับ พี่หอมคิดว่าโชว์เมื่อกี้เป็นยังไง ถ้าเกิดเป็นพี่หอมพี่หอมจะให้ดาวไหม
ไม่ให้
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่อยากเจอเขาอีก
อ๋อโอเค ก็สรุปว่าโชว์แรกของเราคือ
โชว์แรกของเรานะคะเป็นโชว์มนุษย์ควงนะคะคุณนกแลตลกก็ทำไปได้ 3 ดาว วันนี้แล้วก็ปิดท้ายกับความตื่นเต้นโอ้ยหัวใจจะหล่นที่จะตุ่ม
อยากจะให้เทปนี้จบไว
ๆอยากจะให้จบเร็วๆเหลือเกินกับมนุษย์ที่แบบใช้ชีวิตอยู่กับตุ๊กแกก็ทำคะแนนจากกรรมการของเราไปได้ถึง 4 ดาวเลยทีเดียว
ครับผม
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทั้ง 5 ส่วนค่ะขอบคุณค่ะ
และฝากคุณผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครมีเรื่องราวแปลกๆ ส่งคลิปวิดีโอมาที่ Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์ Return ครับ
และคุณผู้ชมค่ะติดตามรายการได้ทุกวันเสาร์ 9:45 น.นะคะ ทางช่อง 3 และช่อง 33 วันนี้เวลาหมดแล้วเราทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย ไอโยมา
เตรียมพบกับการ return ของเหล่ามนุษย์ท้าพิสูจน์ระดับ 5 ดาว ชิงเงินรางวัลสูงสุด 100,000 บาทเร็วๆนี้
ตัวอะไร
หมูหันครับ
ไอ้เก่งว่ะ
ท้าพิสูจน์ Return เสาร์หน้าพบกับปริศนาภาพวาดที่ทำให้หลายคนต้องงง และศิลปะมวยไทยบนเส้นลวด 12 มีนาคมนี้ 9:45 น.ทางช่อง 3 และช่อง 33
ขอว่ากล้องทำได้
โอ้ยหมอระวังระวังระวังท่าไม่สวยเลย
ท้าพิสูจน์ Return
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ